ในช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ที่ผมเองก็ก็ทราบดีว่า
ครับ
ทั้งครูทั้งพี่บ่าวกับอาจารย์สวัสดิ์
อืม
ท่านก็ทุกคนทำงานเยอะมาก
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เจียดเวลามาทำอัลบั้มให้พี่
อืม
นะครับ แล้วก็ต้องต้องต้องยอมว่าใช้เวลาเยอะมาก
อืม
ครับ
นะครับ ทีนี้ในการทำเสร็จแล้วก็อย่างเบื้องต้นก็ไปไปทำตลาดกันเอง
อืม
ตัวผมเองก็เป็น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 ผู้ไปวางเอง
เออ
โอ๊ย
ครับ
น่ะเห็นไหม
ไปเอง
นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย ไม่รู้เลย
ผมจะไปวางเองทีนี้
<laughs>
แต่ก็เป็นเรื่องดีที่ได้เป็นได้ไปรับประสบการณ์
อืม
ครับ
ดีๆ ใหม่ๆ ที่ที่ไม่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ
อืม
ได้ไปเห็นโลกของการการขาย
เออ
การวางเทปวางเขาขายเขาซื้อกันยังไง
เออ
ครับ
นะครับได้ไปเห็นตลาดเห็นความจริง
อืม
ว่าคนฟังกับคนซื้อ
อืม ๆ
และตลาดเขาวางยังไงนี่คือ
อืม
คือภาพช่วงนั้นครูไม่รู้เลยนะ
ประสบการณ์ที่ดีมาก
อืม
เพราะว่าไม่ได้ไปยุ่งเลย มนต์แคนก็จะรู้ว่า
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นปั้นหลายคน ทั้งต่าย
ใช่
ทั้งศิริพร
ใช่
ทั้งไมค์ งานแบบไม่มีเวลาเลย
ครับ
อ๋อ ยุคเดียวกันหมดเลย
เพราะ เพราะ ใช่ เพราะว่าโลกใน ในซีกที่มนต์แคนเผชิญหน้ากับ
ครับ
กับในช่วงที่เอาเทปไปวางเองเนี่ย คือมีมนต์แคนที่จะรู้
อืม
นะ ลองเล่าดู
ทั้งทั้งทั้งสนุกทั้ง
<laughs> ทั้งเหนื่อย
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกแล้วก็ทั้งได้ประสบการณ์
อืม
ครับ
ประสบการณ์ที่ทำให้เรามีกำลังใจ
อืม
นะครับ
อือ ๆ ๆ
ประสบการณ์ที่ทำให้เรามีกำลังใจและประสบการณ์ที่สอนเราให้เข้มแข็งมาก
อืม
อืม
ๆ เอาไปครูครับเอาไปว่างบางร้านเพิ่นก็บ่รับ
เออ
เพราะเพราะเพิ่นบ่รู้จัก
เพิ่นบ่รู้จัก เออ ๆ
ผมก็อาศัยอาศัยชื่อครู
<laughs>
เพลงเพลงครูเด้อครับนี่เพลงครูเขียนให้ก็เปิดให้เพิ่นเบิ่ง
เออๆ เอออืม
อันนี้ผู้เขียนดนตรีอาจารย์สวัสดิ์สารคามเด้อครับ
เออ
แล้วก็สถานีวิทยุหมู่เฮาก็เปิดอยู่เอาไปฝากเพิ่น
อืม
แล้วก็ไกลสถานีวิทยุใดก็ก็เอาไปฝากนำ
เออ
อาศัยเพิ่นพี่ๆน้องๆดีเจเพิ่นอันนี้ถือว่าเป็น
เป็นบุญคุณ
เป็นพระคุณได้หลาย
ครับ
นะครับช่วงช่วงสถานีวิทยุชุมชนเกิดขึ้นช่วงนั้นหลายๆนะครับครูครับถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับ นั่นคือโลกที่ครูไม่เห็นเลย
ป๊าด ใครจะไปคิดนะครับว่า ปัจจุบันนี้เป็นนักร้องที่ยอดวิวสูงที่สุดเนี่ย ติดต่อกัน สองสาม ปี อดีตไปเดิน
ครับ
เอาเทปเออ
ไปหาเทปไปที่วางเอง
มี
เออ
มีมีมีความทรงจำอยู่ร้านหนึ่งผมผมยังหันหลังออกจากร้านผมผมน้ำตาตก
อืม ๆ
คือมันช่วงที่ค่ำแล้ว
ครับ
เออ ๆ ๆ
ช่วงนั้นค่ำแล้วประมาณทุ่มหนึ่ง
อืม
อืม
อยู่ทางแถบสมุทรปราการ
อือ ๆ ๆ
ถือว่าถือว่าผมบ่ได้ว่าเพิ่นนะแต่ว่าถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดฝังในใจผมตลอดไปขอเพิ่นว่างก็ว่าสิอีกจักล้านสองล้านก็สิพากันเมื่อนะครับ
อือ ๆ อือๆ ๆ ๆ ๆ
อีต้องขอบคุณพี่ไส้ผู้หนึ่งพาไปพี่พี่บ่าวอุบล
เออ ๆ ๆว่า
พี่ไส้ผู้หนึ่งที่
เออ ๆ
ที่ผู้พาไป
อือ ๆ ๆ
ถือว่าเป็นพี่ไส้ที่มีพระคุณผมผู้นี้
อือ ๆ ๆ
ไปขอว่างกลับไปอ่างซื้อคู่เขาครับ
อืม
ผมเป็นศิลปินใหม่ด้วยครับเฮ็ดเฮ็ดอัลบั้มออกมาเดี๋ยวขอฝากซีดีว่างขายน้ำแน่
อืม อืม อืม
ไปตามสไตล์ที่ที่ท่องกันมานะครับ
เออ
ทุกร้านที่ว่างเลย
เออ
มีร้านนั้นเพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่มีหม้องให้วาง
อือฮึ
ผมเพิ่นหลายแล้วเพิ่นขี้คร้านเก็บให้แล้วว่า ครับ
<laughs> บ่มีหม้องให้วางนะ
ครับ
ป๊าดโถ
ก็
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างครับเนี่ยบอกโอ้แกว่าเต็มแล้ว
ก็ถือว่าถือว่าได้ประสบการณ์ที่ ที่ดี
ครับ
อืม ๆ
นะครับ ถ้า ถ้ามื้อนั้นถ้า ถ้าไปเพิ่นรับสู่ร้านก็สิได้แต่แนวดี แต่บ่ก็สิบ่ได้รับความรู้สึกแบบนี้
อือๆบ่รู้ว่ามันโหดส่ำใดแม่นบ่ อา
โอ้
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ที่ทรงคุณค่าอีกมื้อหนึ่ง มื้อนั้น
โอ้